คดีนี้ไปดูหนุ่มเมากับเรื่องมึนๆ
สวัสดีครับผมในดาบตำรวจสุริยันสุมาลี เจ้าหน้าที่จราจรสังกัดสน.คลองตัน ได้รับแจ้งอุบัติเหตุ
นายคนนี้เมามากยังจะฝืนขับรถอีกครับ เอาดูเกน้ำมันทำไม
น้ำมันหมด
หมดที่ไหนเต็มจนจะล้นออกนอกถังแล้วเนี่ยไอ้เบลอ
เกอยู่ที่ F แปลว่าตก
ตกปีหน้าค่อยสอบซ่อมใหม่แล้วไอ้บ้าไม่ใช่สอบ F จะได้แปลว่าตก F อันเนี้ยมันน้ำมันเต็มถังเมาจนบ้าแล้ว
ถ้าเต็ม ต้อง A น้ำมันหมด ต้องเข้าปั๊ม
โอ้ยไม่ต้องเข้าเมาซะประสาทกลับแล้ว
อ๋อนี่ไงปั๊ม
ไอ้บ้าปั๊มที่ไหนเรารถขายปลาหมึกไม่ได้ใกล้เคียงเลย
เอาเลย
เฮ้ยอย่าเข้าโอ้โหอย่างแรงเลยชนเข้าไปเต็มๆตายหมดแล้วมั้งเนี่ยลงมาดูเข้าแล้วโอ้โหเละเลยดูดิไม่ตายก็เกือบตายแล้วเนี่ย
โอ้โห เฮ้ยรถปลาหมึก
รู้สักทีเนี่ยรถขายปลาหมึก
เอ็งเป็นคนขายปลาหมึกใช่เปล่า ครับ
เอ้าเฮ้ยต่อยเขาทำไมอ่ะแกชนเขานะ
เอ็งมาขายปลาหมึกอะไรในปั๊ม
เฮ้ยไม่ปั๊มยังจะปั๊มอยู่อีกปั๊มตรงไหนเนี่ยข้างทางเห็นเห็นเลย
ที่ไหนเยอะแยะเอ็งไม่ไปขาย
ปั๊ม
ดูนี่รถข้าพังพินาศหมดเลยกับเพราะเอ็งเนี่ยมาขายปลาหมึกขวางหน้าปั๊ม
ดูมันดูมัน
เอ็งเห็นใจคนขับรถเก๋งลำบากลำบากอย่างข้าบ้างไหม
ไอ้บ้าดูมันพูด
ไอ้ตันไร
เอาเฮ้ยต่อยอีกเอาเฮ้ยด่า
ไอ้มักง่ายไอ้ยอบ้าเห็นแกเงินเอ็งรู้ไหมกว่าข้าจะดาวมาได้เนี่ยมันลำบาก
อะไรงี้เนี่ยแก ชนเขา
กว่าจะผ่อนมันลำบากแค่ไหน
เฮ้ยไอ้บ้าด่าเขาอยู่ได้
ข้าทนไม่ไหวแล้วนะเว้ย
พวกข้าเนี่ยก็ทนไม่ไหวแล้วเว้ย
เอ็งทนไม่ไหวเรื่องอะไรวะ
เรื่องของเองนั่นแหละ
มาแล้วลอยมาเลย ความรุนแรงก็ไม่อยากเห็นด้วยนะแต่คราวนี้ขอแอบเห็นสักพักหนึ่งพี่วินผมฝากที่หนึ่ง เรียบร้อย
เฮ้ยอันนี้นี่ใครเป็นเจ้าของรถครับเนี่ย
ผมครับ
โอ้โหเฮ้ยคุณเป็นไงบ้าง
อ๋อครับ
โอ้โหลูก เฮ้ย โอ้ คุณ ทำไมคุณนิสัยแย่อย่างเงี้ย
ฮะ
รถชนแค่นี้ถึงก็ต่อยเขาขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยบอกเขาไปไม่ใช่เรา
ขอโทษครับ
คุณนี่มันใช้ไม่ได้นะ
เฮ้ยขอโทษทำไม
ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
ไม่ได้ ยังไงคุณก็ต้องไปโรงพัก
ผมขอโทษด้วย
โอ้ยพอแล้วจะบ้าแล้วจะเรียบร้อยไปไหนเนี่ยพี่วินไปไหนแล้วเนี่ยมาว่างไหมเนี่ยจัดให้ตาปลาหมึกนี่สักดอกหนึ่งผมไม่ไหวจะเคลียร์แล้วเนี่ย
ไอ้รถนั่งสุบุคคลกำลังด่าไอ้รถปลาหมึกใหญ่เลยไอ้รถปลาหมึกนี่ไม่ได้เถียงไม่ได้โต้อะไรเลยยืนฟังอย่างเดียว ด่าอยู่นานมอไซค์วินแถวนั้นมันสงสัยมันรำคาญมันเลยมารุมกระทืบไอ้ตัวที่ด่ารถปลาหมึกเนี่ยผมไปถึงก็ถามว่าไอ้ปลาหมึกไปกระทืบเขาทำไมอ่ะไอ้ปลาหมึกมันงง
คุณปลาหมึกนี่น่าให้รางวัลขอโทษดีเด่นแห่งปี
ขอขอบคุณดาบตำรวจสุริยันสุมาลี ผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.คลองตัน เจ้าของเรื่อง นึกว่ารถปลาหมึกเป็นปั๊ม